นะครับก็ ก็ได้เวลาที่เราจะ ได้นำเสนอแผนการพัฒนาสถานศึกษา เอส ดี Plan ของผู้บริหารสถานศึกษาในกลุ่มส่งเสริมประสิทธิภาพการศึกษานาเยียนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็เป็นเวลาที่สมควรแล้วนะครับ ลำดับแรกนะครับขอท่าน ดร.วีระศักดิ์ คำล้านนะครับท่านรองสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของเรานะครับก็จะได้มา มอบนโยบายและก็ กล่าวเปิดพบปะกับทางสมาชิกของเรานะครับขอกราบเรียนเชิญครับท่าน
ครับผม ได้ยินเสียงเนาะ
โอ้ยไม่ไหวหรอกมานี่ช่วย
ได้ยินค่ะ
ครับ เรียนท่าน ประธานกลุ่มครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียน คุณครูวิชาการแล้วก็ท่านศึกษานิเทศครับประจำ กลุ่มส่งเสริมประสิทธิภาพการศึกษา นาเยียครับที่เคารพทุกท่าน ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะที่ได้ วันนี้ถือว่าเป็นการมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับเป็นการนำเสนอ เอส ดี Plan ของผู้บริหารสถานศึกษารวมทั้งการสรุปผลการนิเทศ ในช่วงการเปิดภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยครับ โดยเฉพาะสาระสำคัญอย่างยิ่งก็คงจะเป็นเรื่องการนำเสนอ เอส ดี Plan ของท่านผู้บริหารโรงเรียนครับ ซึ่งช่วงที่ผมเข้ามารับผิดชอบนะกลุ่มส่งเสริมประสิทธิภาพ การศึกษานาเยียเนี่ยท่าน สน.ก็ได้นำเรียนในเรื่องของการพัฒนาว่า เรามีกระบวนการในการทำงานอย่างไรบ้างครับซึ่ง ในส่วนของ เอส ดี Plan ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ดีนะครับ ที่เรียกว่าเป็นเป็น นวัตกรรมเป็นวิธีการที่จะช่วยเหลือในการพัฒนาโรงเรียนนะครับ ในเมืองนอกนั้นก็ เขามี เอส ดี Plan ที่เรียกว่า School Development Plan หรือแผน ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน หรือบางประเทศเขาก็เรียกว่า School Improvement Plan นะครับ แผนในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ ระดับคุณภาพ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเร่งรัดเร่งด่วน เพราะฉะนั้นถ้าเราได้วางแผนในการทำงานนะครับในแต่ละปีว่า เราจะทำอะไร มันก็จะเป็นเรื่องที่ดี ในการทำงาน นั่นหมายความว่าในการทำงานมันมีเป้าหมายเป็นมีเป้าหมายที่ชัดเจน อย่างไรก็ตามเนาะเวลาเราทำงานเนี่ยเวลาในการวางแผนเนี่ย หนึ่งละเราประเมินตนเองนะครับดูตนเองว่าโรงเรียนเราเป็นยังไงนะครับ สภาพแวดล้อมสภาพ ปัญหาบริบทของโรงเรียนเราเป็นยังไงแล้วก็ต้องไปเทียบเคียงกับเรื่องของนโยบายด้วยนะครับ นโยบายของชาติตั้งแต่ แผนการศึกษาชาติครับกำหนดไว้ยังไง สพทหรือกระทรวงศึกษาธิการครับจนถึงสพทหน่วยงานต้นสังกัดเรา กำหนดเป้าหมายในแต่ละปีไว้อย่างไรครับ และที่สำคัญที่สุดในเขตพื้นที่การศึกษาของเราครับสำนักงานเขต เราก็ต้องมีทิศทางในการทำงานที่เป็นไป ในทิศทางเดียวกันครับ งั้นในส่วนของเขตเราก็มีเรื่องของสิบจุดเน้นนะครับ ที่เป็นเป้าหมายในการทำงานเป็นนโยบาย ที่กำหนดไว้ในในปีการศึกษานี้นะครับ งั้นเราก็ต้องเอามากำหนดเป็นเป้าหมายในการที่จะพัฒนาด้วยครับ ในส่วนของโรงเรียนเรานะครับ เอส ดี Plan เป็นการวางแผนในการจะพัฒนาคุณภาพของโรงเรียน ซึ่ง ทางท่านสน.ก็ได้กำหนด กำหนดแผนในกรอบของแผนว่าต้องมีการพัฒนาอยู่สี่เรื่อง ก็หนึ่งเริ่มต้นจากท่านผู้บริหารเองครับ จะพัฒนาตนเองยังไงมันคือ ไอ ดี Plan ของท่านผู้บริหารนั่นแหละครับ เป็นแผนพัฒนาตนเองเป็น Individual Development Plan ของท่านผู้บริหาร ท่านยัง ขาดตกบกพร่องยังไงยังมีปัญหายังมีความ ศักยภาพที่ยังไม่ถึงตรงไหนนะท่านก็ ประเมินตนเองแล้วก็วางแผนในการที่จะพัฒนาปีนี้นะครับหรือภาคเรียนนี้ต้องการจะพัฒนาตนเองในเรื่องอะไรบ้าง อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะก็สอดคล้องกับ การทำงานเนาะก็สอดคล้องกับเรื่องของ พี เอ เรื่องที่สองที่ วางแผนในการพัฒนาเรื่องของบริบทนี่ถือว่าสำคัญนะจากที่ไปตรวจเยี่ยมนะ โรงเรียนเราใน ช่วงเปิดภาคเรียนก็เห็นว่า หลายโรงก็มีความพร้อมนะครับหลายโรงก็อาจจะยัง มีจุดที่ยังต้องปรับปรุงอยู่บ้างในเรื่องของสภาพบริบทอาคารสถานที่ครับเพราะผมถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ จุดแรกที่ เราจะมองเห็นมองเห็นว่าโรงเรียนพัฒนาหรือเปล่าเราก็ต้องมองไปที่บริบทเหมือนคน จะดูดีดูสวยดูมีบุคลิกภาพดีก็ต้องดูที่หน้าตาก่อนดูที่การแต่งกายก่อนเพราะฉะนั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากครับเรื่องของ สภาพแวดล้อมต่างๆของโรงเรียนต้องเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้นะครับมีความปลอดภัย แล้วก็มีแหล่งเรียนรู้ที่ จะพัฒนาผู้เรียนในทุกๆด้านทั้งเรื่องของทักษะวิชาการ ทักษะอาชีพทักษะชีวิตต้องมีความพร้อม ก็เห็นว่าหลายโรงมีความพร้อมครับแต่บางโรงก็อาจจะต้องมีการพัฒนาปรับปรุงนะครับตรงนี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นท่านก็วางแผนตามบริบทของเรียนท่าน ว่าปีนี้เทอมนี้นะครับจะทำอะไร เรื่องของ ประเด็นที่สามเรื่องคือเรื่องการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษานี่เป็นกรอบหนึ่งที่สำคัญ เหมือนผมก็จะพูดบ่อยๆแหละว่า เด็กนะครับเด็กจะดีจะเก่ง มีทักษะได้ก็ต้อง ได้ครูที่ดีได้ครูที่เก่งนะครับมีทักษะ งั้นครูต้องมีความเชี่ยวชาญมาก่อน ต้องมีความรู้มาก่อน งั้นคุณครูเราจะพัฒนาคุณครูใน ในส่วนของครูและบุคลากรทางการศึกษาของเรายังไงให้มีคุณภาพให้มีประสิทธิภาพมีศักยภาพมากพอที่จะไป จัดการเรียนการสอนจัดกิจกรรม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนได้พัฒนาให้ได้ตรงตามจุดมุ่งหมาย ของหลักสูตรได้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่ท่าน ผู้บริหารก็ต้องวางแผนไปร่วมกับคุณครูว่าเอ๊ะปีนี้เราจะพัฒนาเรื่องอะไรคุณครูยัง บกพร่องในเรื่องอะไรยังยัง ขาดทักษะในเรื่องอะไรบ้างที่จะ นำไปสู่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนได้นะครับตรงนี้ก็ต้องมาช่วยกันดูนะครับสุดท้ายที่สุดก็คือเรื่อง ประเด็นในเรื่องของการพัฒนานักเรียนอันนี้เป็นหัวใจแหละเมื่อท่าน พัฒนาตนเองมาแล้วนะครับทั้งครูทั้งผู้บริหาร พัฒนาในเรื่องของสภาพ บริบทอาคารสถานอาคารสถานที่ แหล่งเรียนรู้ต่างๆแล้วนะครับ รวมมาถึงพัฒนาศักยภาพของครูและบุคลากรทางการศึกษา ในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สุดท้ายมันก็จะส่งผลไปถึงผู้เรียนเองนะครับ ฉะนั้น ในปีนี้เราก็อาจจะต้องวางเป้าหมายว่า แน่นอนว่าการพัฒนานักเรียนนั้นมันก็มีสามจุดมุ่งหมายสำคัญตามหลักสูตรเรื่องของความรู้นะครับ เรื่องของ ทักษะเรื่องของเจตคติหรือคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะครับ แต่ถ้าเรามองเรื่องของสมรรถ สมรรถนะนะครับตามหลักสูตรใหม่หลักฐานฐานสมรรถนะมันก็ต้องพัฒนาทั้งสามด้านพร้อมกัน นะแต่ว่า เราก็อาจจะ มุ่งพัฒนาผู้เรียนที่ ตามบริบทหรือตามศักยภาพของผู้เรียนในด้านใดด้านหนึ่งได้เน้นย้ำด้านใดด้านหนึ่งได้จากบางโรงก็อาจจะพัฒนาเรื่องของ ทักษะอาชีพเป็นสำคัญนะครับเมื่อ นักเรียนเราสภาพของนักเรียนเราเป็นยังไงเรามีการวิเคราะห์แล้วนะครับ มันเหมาะกับบริบทเราในเรื่องของการพัฒนาทักษะอาชีพอย่างนี้เป็นต้นครับ ก็อาจจะมุ่งเน้นไปในเรื่องนั้นครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ปีนี้อาจจะต้องขอความร่วมมือกับ กลุ่มนาเยียแหละนะครับเพราะช่วงหนึ่งก็เป็นข่าวเนาะถ้าเราติดตามข่าวก็ อันนี้ก็ ถือว่าเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เรื่องการ เรื่องจังหวัดอุบลที่มีการสำรวจในเรื่องของ สภาพปัญหานักเรียนอ่านออกเขียนได้ก็ปรากฏว่า ของนาเยียเนี่ยน่าจะติดอยู่ที่อันดับที่สามแล้วนะครับ ก็ ถือว่าอาจจะเป็นข่าวที่ไม่จริงเท่าไหร่แต่ว่าเมื่อเป็นข่าวไปแล้วเราก็ต้องหาวิธีการแก้ปัญหาแสดงว่ามีปัญหาอยู่ใน เขตพื้นที่เราเหมือนกันนะครับอยู่ในเขตอำเภอนาเยียเหมือนกันเพราะฉะนั้น ประเด็นในเรื่องของการอ่านออกเขียนได้ก็อาจจะเป็น ประเด็นที่เราอาจจะต้องมีการมาพัฒนาในภาพรวมของกลุ่ม ส่งเสริมประสิทธิภาพนาเยียด้วยครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คงเนาะ จะได้รับฟังนะผมคิดว่า จุดเริ่มต้นของการพัฒนาก็คือการฟัง รับฟังสภาพปัญหาจากโรงเรียนของเราครับทั้ง สิบสี่ โรงเรียนนะ รับฟังว่าท่านจะพัฒนาไปในทิศทางใดครับก่อนที่จะ มาทำงานร่วมกันนะครับก็ ว่าเป็นข้อมูลพื้นฐานในการที่จะมาร่วมกันในการพัฒนาในภาพรวมของกลุ่มส่งเสริมประสิทธิภาพนาเยียนะครับ ตรงนี้นะครับก็ คงให้เวลากับท่านเยอะๆแหละนะครับ ในอีกอีกเรื่องหนึ่งที่ อยากจะพูดคุยกันก็คือเรื่องของ การเตรียมการในการที่จะรับการตรวจเยี่ยมนะครับนโยบาย การขับเคลื่อนนโยบายการศึกษาของท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ท่านตรีนุชเทียนทองซึ่งจะมาเยี่ยม มาตรวจเยี่ยมที่จังหวัดอุบลนี้ในวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด นะครับ ธันวาคมที่จะถึงเนี้ยซึ่งก็ คงเป็นระยะเวลาอีกไม่นานนักประมาณสองอาทิตย์นะครับที่เราจะต้องเตรียมการ คือในวันที่สิบเจ็ดนี้ท่านก็ตามกำหนดการนะถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คง เป็นการมาตรวจเยี่ยมที่สำนักงานเขต พื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสี่ซึ่ง ในวันนั้นก็จะมีการ รับฟังนโยบายนะครับของท่านในที่ห้องประชุมแล้วก็ มีการเปิดตลาดน้ำซับนะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องขอความร่วมมือจากพวกเรานะครับใน ส่งเสริมประสิทธิภาพการศึกษา นาเยียเนี่ยนะครับในการที่จะมาร่วมจัดนิทรรศการนะครับ ในเรื่องของทักษะอาชีพเนาะซึ่ง หลายๆโรงเรียนก็มีความโดดเด่นอยู่นะครับก็มาแสดงเป็นเป็นนิทรรศการมีชีวิตนะที่จะมาร่วม ในการ จัด ต้อนรับการตรวจเยี่ยมของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับอันนี้รายละเอียดผม จะได้เชิญท่านประธานกลุ่มมา ร่วมประชุมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของการ ตรวจเยี่ยมของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ อาจจะต้องเร่งด่วนหน่อยก็คือเรื่องของศูนย์บริหารวิชาการ กลุ่มส่งเสริมประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งคงมีหนังสือแจ้งไปที่โรงเรียนแล้วนะครับในเรื่องของการ ทบทวนโครงสร้างแล้วก็บทบาทหน้าที่ รวมทั้งทำคำสั่งใหม่เนาะของกลุ่ม ของศูนย์ส่งเสริมบริหาร ศูนย์บริหารวิชาการครับของกลุ่มส่งเสริม ประสิทธิภาพการศึกษาต่างๆนะครับ เรารวมทั้งการที่จะ ในช่วง ที่ผ่านมาเราได้มีการประชุม นะมีการเสวนากับผู้เชี่ยวชาญผู้ทรงคุณวุฒิที่เป็นอาจารย์ จาก มหาลัยนะครับ ทั้ง สี่ห้า ท่านที่เชิญมาแล้วก็ มา ร่วมเสวนาในเรื่องของ บทบาทหน้าที่ครับโครงสร้างของศูนย์บริหารวิชาการครับแล้วก็เรื่องของ แนวทางในการพัฒนาเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายทั้งสิบจุดเน้นนะครับ ในปีการศึกษาเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นภารกิจ ก็จะมีสองส่วนเพื่อหนึ่งก็ แต่งตั้งครับทำหนังสือ นะครับแต่งตั้งในเรื่องของคณะกรรมการ บริหารศูนย์วิชาการเข้ามาใหม่นะครับรวมทั้ง อันภารกิจที่สำคัญคือการที่จะ ค้นหานวัตกรรมนะครับเพื่อที่จะ พัฒนาเพื่อให้บรรลุสิบจุดเน้นนะครับซึ่งเราอาจจะต้อง มาประชุมกันนะครับของคณะกรรมการบริหารศูนย์วิชาการร่วมกับทางศึกษานิเทศร่วมกับรองนะครับ เพื่อที่จะค้นหาว่า ปัญหาอะไรที่เราต้องการแก้ไขอย่างเช่นสมมติ เราไม่จำเป็นต้องพัฒนาทั้งสิบจุดเน้นนะครับ ก็จะเป็นเน้นที่จุดเน้นใดจุดหนึ่งจุดเน้นหนึ่งที่เป็นปัญหา อย่างเช่นจุดเน้นในเรื่องของการอ่านการเขียน ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาของ ของ กลุ่มเราแล้วก็มาค้นคิดค้นนวัตกรรมที่เป็นภาพรวมของ กลุ่มส่งเสริมประสิทธิภาพในการที่จะแก้ไขปัญหานี้ร่วมกันของของของกลุ่มเรานะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวรายละเอียดคง ได้ได้มีการประชุมกันแล้วก็ทางศึกษานิเทศคงได้พูดถึงต่อไปนะครับ ก็คงไม่รบกวนเวลาท่านมากนะครับคงได้เวลาสมควรแล้วเนาะก็ขอ เปิดการประชุมนำเสนอ เอส ดี Plan นะครับของ กลุ่มส่งเสริมประสิทธิภาพการศึกษานาเยียณบัดนี้ครับแล้วก็ ก็ผมก็คงจะเข้าฟังเป็นช่วงๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ภารกิจค่อนข้างเยอะนะครับ จะจะพยายามฟังกับพวกเราให้มากที่สุดนะครับอยู่กับพวกเรา ให้มากที่สุดครับขอบคุณมากครับ
ครับ กราบขอบพระคุณท่านดร.วีระศักดิ์ คำล้านนะครับรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสี่ของเรานะครับวันนี้ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด การประชุมออนไลน์ครั้งนี้ครับวันนี้ท่านได้ พูดถึงความสำคัญต่อการพัฒนาในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาในการจัดทำ เอส ดี Plan ของทางผู้บริหารและก็สิ่งที่ต้องคำนึงถึงในการวางแผนก็คือเรื่องของการทำนโยบายให้สอดคล้องกับทางต้นสังกัดทางกระทรวงและก็ที่สำคัญก็คือ นโยบายจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของเรานะครับ ครับผม ขอบข่ายของ เอส ดี Plan ในวันนี้มีอย่างที่ท่านประธานได้พูดไปแล้วก็คือมีทั้งสี่เรื่องก็คือเรื่องของ ตนเองของผู้บริหารนะครับเรื่องบริบทสามครูและบุคลากรและก็ที่สำคัญก็คือหัวใจสำคัญของ เอส ดี Plan ก็คือคุณภาพผู้เรียนนะครับวันนี้นะครับมีผู้บริหารนะครับคุณครูแล้วก็บุคลากรการทางการศึกษาของเราทั้ง สมาชิกในกลุ่มของเรานะครับตอนนี้นะครับมี ทั้งหมดนะครับ ประมาณ สามสิบเอ็ด ท่านด้วยกันนะครับ นี้เดี๋ยว ผมจะ ขออนุญาตให้ทาง ดร.Piyatan เบญจเทพรัศมีได้ทักทายกับทางสมาชิกของเราครับเรียนเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่านสนวิสุทธิ์เหมือนเหลานะคะ ก่อนอื่นนะคะ จะขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันก่อนเนาะถ่ายภาพเพื่อเป็นการเช็คอินในวันการประชุมในวันนี้นะคะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะ ที่อยู่ในห้องประชุมนี้เปิดกล้องนะคะ คุณครูสิริพัชชาเราไม่เราไม่ต้องใส่ฉากหลังก็ได้เพราะว่าเราจะหายไปในฉาก เราเอาฉากออกเนาะเราจะได้เห็นหน้าชัดๆ โอเค คุณครูพิทักษ์ user โรงเรียนบ้านม่วงคำนี่ใครคะคุณ ท่าน
สวัสดีครับ ครับผม
ท่านผอ.อุทิศครับยังไม่เห็นหน้าท่านผอ.เลยนะครับโอเคครับเห็นแล้วครับท่าน
โอเคค่ะ คุณครูผัชชาเอาฉากหลังออก
ระบบระบบคอมคอมไม่รองรับครับ ไว้กับไม่เสร็จ
เอาออกแล้วค่ะ แต่ว่ามันมันมีปัญหานิดนึงค่ะท่านสน
โอเคค่ะ
งาน งานกลับงานประชุมเลย
<laughs>
ก็เอาใส่
ไม่เป็นไรงั้นอ่าขออนุญาตถ่ายภาพทุกท่าน ร่วมกันอีกรอบนึงนะคะ เรียนเชิญมองกล้องด้วยค่ะ พร้อมค่ะหนึ่งสองสาม กดไลค์ด้วยค่ะกดไลค์ โอเคหนึ่งสองสาม ขอบคุณทุกท่านค่ะ สำหรับในส่วนของการทำกิจกรรมในวันนี้นะคะทาง เลขาของกลุ่มได้ส่งรายละเอียดกำหนดการในการนำเสนอ เอส ดี Plan ของท่านผู้บริหารแล้วก็การนำเสนอผลการดำเนินการในรอบหนึ่งเดือนนะคะ เราเปิดภาคเรียนในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นมาจนถึงวันนี้ วันที่ยี่สิบเก้าแล้วทางโรงเรียนทำอะไรไปแล้วบ้าง ตามที่ เปิดเกิดปัญหาอุปสรรคอะไรขึ้นไหมในโรงเรียนของท่านนะคะเราก็จะมาพูดคุยกันในวันนี้ ในในรอบปีที่ผ่านมาหรือว่าภาคเรียนก่อนอะไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงแล้วเนาะเราเอาแค่ยี่สิบเก้าวันที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงนะคะสำหรับในรายละเอียดของโรงเรียนนะคะส่วนของท่านผู้บริหารก็ เอส ดี Plan ตาม ประเด็นที่ได้ ให้ไปตั้งแต่แรกนะคะตอนนี้ก็มีท่านผอ.หลายท่านนะคะส่ง เอส ดี Plan นะคะเอกสารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ส่งนะคะนำเสนอเสร็จ ในวันนี้ค่อยส่งทีหลังก็ได้นะคะเพราะว่าจะเป็นการรวบรวมแล้วก็จะทำรายงานนำเสนอต่อท่านรองอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับกลุ่มส่งเสริมประสิทธิภาพการศึกษานาเยียของเรานะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ขออนุญาตเริ่มเลยละกันนะคะสำหรับในการนำเสนอใน ภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เราจะเริ่มจากโรงเรียน บ้านม่วงคำก่อนนะคะ บ้านม่วงคำเป็นโรงเรียนเล็กพี่ขี้หนูของเรานะคะ โดยคุณครูพูนศักดิ์ที่เป็นผู้บริหารนะคะ รักษาการในตำแหน่งผอ.โรงเรียนนะคะ ได้มีการวางแผนในการดำเนินงาน การพัฒนาสถานศึกษาอย่างไรนะคะ แล้วก็จะต่อด้วยคุณครูวิชาการที่จะมานำเสนอในส่วนของการดำเนินการในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาค่ะ ขอเรียนเชิญโรงเรียนบ้านม่วงคำค่ะ เดี๋ยวแชร์ เปิดแชร์ก่อน โอเค share screen ได้ไหมคะ